สวัสดีครับ พบกับ Kitchenmall Channel และคลิปนี้นะครับ ผมจะมาพูดถึงวิธีการดูแลรักษาของตัวเครื่องบดนะครับ ว่าดูแลรักษายังไง ขั้นตอนแรกนะครับ เราสามารถที่จะถอดตัวถาดสแตนเลสออกมาทำความสะอาดได้เลยครับ ขั้นตอนถัดไปหมุนตัวฝาหน้านะครับ ออกมาก่อนอันดับแรก นี่นะครับ ขั้นตอนต่อไป ดึงตัวรังผึ้งออกมาได้เลยครับ ขั้นตอนต่อไปดึงตัวใบมีดออกมานะครับ ถัดมาจะเป็นเกลียวบดนะครับ และหมุนตัวล็อกด้านข้าง เพื่อดึง ออกมาครับผม ต่อไปจะเป็นวิธีการประกอบตัวเครื่องเข้าไปคืนหลังจากทำความสะอาดเสร็จนะครับ อันดับแรกให้ใส่ตัวกระบอกครับเข้าไป หมุนล็อกที่อยู่ด้านข้าง ต่อไปจะใส่เป็นเกลียวบดนะครับ ข้างในจะเป็นหกเหลี่ยม หมุนให้ตรงล็อกนิดนึง และจะเข้าประมาณนี้ครับ ขั้นตอนถัดไปจะใส่เป็นใบมีดครับ เอาด้านคมไว้ด้านนอก ด้านมนไว้ด้านในครับ ต่อไปนะครับจะใส่เป็นตัวรังผึ้ง จะมีสลักที่อยู่ด้านบนนิดนึงนะฮะ ใส่ให้ตรง สุดท้ายครับ จะเป็นฝา หน้านะครับ หมุนเข้าไปได้เหมือนเดิมเลยครับ เรียบร้อยครับผม